เทสก่อนส่งนะครับ แล้วก็มาเช็คของก่อนส่งนิดนึง อันนี้อะไรวะ WE 23นะครับ เป็นกล็อกเนาะ มาเช็คกันนะ นี่เนาะจะเป็นท่อแต่งนะ เป็นท่อของ 17 17 กับ 18C มันจะยาวกว่า 23 ท่อเดิมมีให้เนาะ ดูนะ มีคราบน้ำมันซิลิโคนนะครับ อันนี้ตามสภาพมันมีอยู่แล้ว 23 มันจะเสาะร่องนี้ให้นะครับเพื่อความเบาเนาะ ไอตัวนี้ไม่เกี่ยวนะไอตัวนี้ไม่เกี่ยวนะ ครับ ดูนี้นะ นะครับปกติตัวนะครับ ส่วนด้านนี้นะฮะตัวปรับฮอปเนาะ อันนี้เสียอันนี้อะไรนะไกล็อตนะครับ ลูกสูบ อันนี้ชโลมน้ำมัน ใส่น้ำมันซิลิโคนไว้หมดทุกตัวเนาะ ตัวแหวนตัวอะไรเนี่ยไม่มีรอยร้าวนะครับ นะ ปรับโหมดนะฮะ ข้างบน semi ข้างล่าง auto เนาะ ตัวค้างโบนะฮะปั๊บปกติเนาะเช็คได้ นะครับ ลูกกระสุนอันนี้ลูกกระสุนไว้ test เนาะ ให้ดูนะฮะยางคมๆอยู่เลยเนาะ นะครับ ไม่มีรอยแกะไม่มีอะไรเลยนะ โอเคเช็คนะ เติมอย่างนี้นะครับเติมอย่างนี้นะ ไม่มีฟู่นะครับไม่มีแก๊สออกเนาะ โอเคเช็คนะอันนี้ตัวนี้คือตัวปล่อยวาล์วนะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะปกตินะฮะ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวยิงเทสให้ดู ใส่ไปไม่ต้องตบเลยนะครับเดี๋ยวไอ้ตัวเขี้ยวตัวนี้มันจะแตกนะ เขี้ยวตัวนี้แตกก็ซื้อแม็กใหม่นะครับ เนี่ยกดแค่คลิกก็พอเนาะ เดี๋ยว test ยิงให้ดูนะฮะ นะครับยิง test นะครับ อันนี้ semi นะ semi ครับ auto นะแต่บอกไว้ก่อนว่า auto ของ WE เนี่ยห่วยมากนะครับอย่าไปคาดหวังอะไรกับมันมากเนาะ โอเคถ้ายิงหมดจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ โบค้างปกตินะครับโอเคนะ โอเคนะครับ ลองมา โอ้ยนิ้วไม่ถึง แก๊สใกล้หมดจะเป็นอย่างนี้นะฮะ แก๊สหมดนะครับโอเคนะ